เก็บพี่น้อง ฟังเสียงค่ะ ป๊าด สวยงาม เห็ดว่าดอกใหญ่แท้จ้า โอ้ย เก็บเก็บเก็บพี่น้อง สองดอก สามดอก สี่ดอกพี่น้อง โอ้ย ยากหลาย สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้สาวเดือนพาเข้าป่าเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง กลับมาจากทะเลพี่น้องจ้า คิดฮอดป่าเห็ดหลายคักพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ สาวเดือนนอนถ่ายสิมันบ่มีพื้นที่ของกล้องนะคะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ไปจ้า มื้อนี้ข้อยสิพาพวกเจ้าไปเก็บเห็ดผึ้งหวาน ออกแล้วค่ะพี่น้อง ข้อยได้มาจุ่มหนึ่ง อันนี้คือเห็ดข้าวจี่ค่ะ กินได้ค่ะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ แต่ข้อยบ่เอาค่ะพี่น้อง ข้อยสิเอาเห็ดผึ้งหวานกับซองเทนก่อนค่ะพี่น้องจ้า จะเอาไปให้ย่ากับสามีผัดพาสต้าเนาะค่ะเนาะ ไปจ้า ไปเบิ่ง สิได้เห็ดบ่พี่น้องจ้า พี่น้อง <laughs> ดีใจ เห็ดผึ้งหวาน ดอกแรก ดอกแรก พี่น้อง ออกแล้วค่ะ ออกแล้ว แต่ดอกน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย พี่น้องละ ออกแล้วค่ะ ออกแล้ว เก็บแม่จ้า เก็บแม่ คนหลายหลายพี่น้อง วันหยุด ฮอลิเดย์เนาะค่ะเนาะ น้อง ออกแล้วค่ะ ดอกแรก ดอกแรกของปี โอ้ย พี่น้อง ออกแล้ว สนุกแน่งานนี้พี่น้องจ๋า จ้ะ กำลังขึ้นจ้ะ นี่พี่น้อง เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เก็บแม่พี่น้อง ตั้งกล้องก่อนเด้อ กล้องก็ได้ เก็บแม่พี่น้อง ป้า พี่น้องเป็นเหง้าเลยจ้ะ พี่น้องละ ป้า มึง หนึ่ง สอง สาม สี่ พี่น้อง แม่ ข้อยเอาเบิดเด้อพี่น้องเด้อ อันบ่ทันคนดอก ปัง พี่น้องนะ โอ้ เป็นเหง้าเป็นงอเลยจ้ะ นะ เสื้อพี่น้องปิดไว้ แม่ ล่ะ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  น้องมาเอาดอกนี้จ้ะ นี่ค่ะ กำลังขึ้นพี่น้อง หม่องทางคนเหยียบเลยพี่น้อง ต้องฟ้าวเก็บเอา แหม พี่น้องละ แม่ จุ่มนี่ห้าดอกเลยพี่น้อง ป๊าด พี่น้องล่ะ จุ่มนี่ห้าดอกเลยจ้ะ นี่น่ะ เห็นดอกน้อยนำบ่ โอ้ย กล้องก็บ่ซูมใกล้หลายเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้องล่ะ ออนซอนนำข่อยบ่จ้า กำลังออกอ่อนๆเลยจ้ะ ข่อยเก็บเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าข่อยเด้อค่ะ เพราะว่าป่านี่คนเดินเยอะ แมงก็หลายเนาะค่ะเนาะ ดอกอ่อนๆน้อยๆค่ะ พี่น้อง ผึ้งหวานจ้ะ ดอกที่ 7 งามเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนๆ ตุกอุกอ่อนๆ สิแกงแซ่บจ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง คนเยอะ ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ ดอกอ่อนๆนะจ๊ะ วันนี้เจอแต่ดอกอ่อนๆค่ะ กำลังออกพี่น้อง กำลังออก ดินหลาย กำลังออก เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งน้อย ผึ้งเกาลัดค่ะ มันมักออกสิค่ะ ออกนำตอไม้ มันมักอยู่นำอันโคนเห็ดขอนสนค่ะ สวย <laughs> แกงแซ่บแซ่บเลยพี่น้องนี่ พี่น้องจ๋า เห็นบ่พี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ <laughs> ดอกใหญ่ที่สุดของวันนี้เลยจ้า นี่พี่น้อง <laughs> ผึ้งหวาน ผึ้งหวานมาแล้วจ้า ผึ้งหวานป่าฝรั่งเศสพี่น้องจ้า โอ้ย ดอกใหญ่แท้พี่น้อง เก็บพี่น้อง ฟังเสียงค่ะ ป๊าด สวยงามพี่น้อง สวยงามไหมคะ ดอกใหญ่ ดอกแรกมื้อนี้พี่น้อง <laughs> เบิ่งขากัน เต็มจอ ใหญ่หลายพี่น้อง แตก แตก เต็มจอเลยค่ะ ใหญ่โพด ใหญ่ ใหญ่เกิน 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 แดดนะพี่น้อง มาลุ้นว่ามันเห็ดเผิ้งหวานบ่ค่ะ โอ้ย แม่นอีหลีค่ะ กำลังขึ้น แม่นค่ะ กำลังขึ้นพี่น้อง เห็ดน้ำตาล เห็ดเกาลัดพี่น้องจ้า พี่น้อง เห็ดว่าดอกใหญ่แท้จ้า โอ้ย เกิดคู่กันกับเห็ดอันข้าวจี่ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ ป๊าด เบิ่งเห็ดข้าวจี่ดอกนี่พี่น้อง <laughs> ป๊าดล่ะ อ่อนซ้อนแท้ พี่น้องเอ้ย เห็ดออกหลายแล้วค่ะ เก็บเก็บจ้ะ ว้าย ขาแม่พี่น้อง ป๊าด อ่อนซ้อน เต็มจอล้นจอเลยค่ะ สวยค่ะดอกนี่ งาม นางงามในป่าพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนเห็ดค่ะ เต็มป่า เยอะมากค่ะเห็ด งาม ขาสวยเลยค่ะ มีแมงเลยพี่น้อง โอ้ย ต้นส้นพี่น้องเอ้ย ใหญ่ ใหญ่คักค่ะ งาม ขาแน่นเลยจ้ะ ย่างมาหน่อยหนึ่งพี่น้อง เจอเห็ดน้ำตาลดอกงามๆเลยจ้ะ เผิ้งน้อยงามพี่น้อง ขาสวยเลย พี่น้องจ้ะ เห็ดเผิ้งอันเกาลัด พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอกพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย สิเมือแล้วพี่น้อง มาเจอเห็ดเผิ้งเกาลัดอยู่ในตอจั่งซี้ มันมักขึ้นนำตอจั่งซี้ แหม พี่น้องงามล่ะ เผิ้งเกาลัดปีนี้มาแฮงค่ะพี่น้องเอ้ย มาเก็บเก็บเก็บพี่น้อง สองดอก สามดอก สี่ดอกพี่น้อง โอ้ย หญ้าก็หลาย ห้าดอกพี่น้องเด้อ กะดอกอ่อนๆ แกงแซ่บๆเลยพี่น้องสิ หกดอกพี่น้อง โอ้ย หักคอ คอหัก เจ็ดดอก พี่น้องเอ้ย เบิ่งโลดจ้ะ ผึ้งเกาลัด โอ้ย พี่น้อง ตอนซ้อน เจ็ดดอกจุ่มเดียวพี่น้องเอ้ย เห็ดข้าวจี่ เฒ่าเต็มป่า เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งหมวกแดงไหมจ้ะ อันป่าเก่าไหมพี่น้อง ขึ้นบ่หยุดบ่หย่อนเลยจ้ะ โอ้ย คนหลายหลายมื้อนี้พี่น้อง เขาเจ้ามีอันกิจกรรมปั่นจักรยานเทิงเขาเนาะ ป๊าด พี่น้องล่ะ เก็บพี่น้อง ค่าต้นส่วน ฟ้าวไปเด้อมื้อนี้ โอ้ พี่น้องล่ะ ขาใหญ่ค่ะ ขาใหญ่มากเลยเห็ดชนิดนี้ เห็ดผึ้งคือกันล่ะค่ะ แต่ว่า เห็ดผึ้งหวานคือกันล่ะค่ะเจ้า แต่ว่ามันอัน ดอกใหญ่ขาใหญ่ค่ะ เสือนะ ขาพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ข้อยสิเมือแล้วก็มาเห็นเห็ดเผิ้งหวาน สี่ดอกแม่ พี่น้องล่ะ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกค่ะพี่น้องจ้า ป๊าด พี่น้อง เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว ป๊าด อัน มีเอาดอกใหญ่เนาะค่ะเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย อันนี้เอาไว้จ้ะ แต่ว่าสิทันคนบ่บุพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็เอาไว้ค่ะ แต่ว่าผู้ใดโชคดีก็เอาไปเนาะพี่น้อง